ສະບາຍດີ ມື້ນີ້ຊິມາສານຕາແຫຼວໃສ່ຝາຕຸຕິບເຂົ້າ. ເລີ່ມຕົ້ນດ້ວຍເອົາຕອກມາເຕັງກັນແບບນີ້ ສອງເສັ້ນ ເອົາເສັ້ນທີ 3 ມາຂັດໃສ່ ເສັ້ນທີ 4 ເອົາມາຂັດໃສ່ແບບນີ້ ເອົາເສັ້ນທີ 5 ເສັ້ນທີ 6 ເອົາມາຂັດສອດມາໃນນີ້ ແລ້ວກໍຂັດລົງ ເຮົາເອົາລົງພື້ນ ເພື່ອວ່າເຮົາຈະຂັດໄດ້ສະບາຍ. ເອົາມາຂັດກັນແບບນີ້ພີ່ນ້ອງ ມາຂັດກັນແບບນີ້ ແລ້ວເຮົາກໍຈັດເຂົ້າຫາກັນ ແປງ ຈະໄດ້ແບບນີ້. ເຮົາໃສ່ຕອກ 6 ເສັ້ນ ສານຂ້າງທຳອິດຈະໄດ້ແບບນີ້ ແລະສານເທື່ອທີ 2 ເທື່ອທີ 2 ເຮົາກໍເອົາມາ 6 ເສັ້ນ ເອົາຕອກມາ 6 ເສັ້ນ ເອົາມາສອດລົງແບບນີ້ ອວຍມາ ແລ້ວກໍເອົາເສັ້ນທີ 2 ສອດລົງໄປ ສອດລົງໄປ ເສັ້ນທີ 3 ສອດລົງໄປ ເສັ້ນທີ 4 ສອດລົງໄປ. ຢ່າລືມຈັດໃຫ້ມັນພຽງກັນ ສົ້ນມັນໃຫ້ມັນພຽງກັນ. ສອດລົງໄປໃນນີ້ພີ່ນ້ອງ. ເສັ້ນທີ 6 ສອດລົງໄປ. ຈະໄດ້ແບບນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ບັດນີ້ເຮົາມາສັງເກດເບິ່ງເສັ້ນທີ່ເຮົາສອດລົງໄປ ມັນຈະຍາວເນາະ 6 ເສັ້ນແຕ່ລະຂ້າງນະ ມັນຊິມີສົ້ນຍາວແບບນີ້ເນາະ. ເຮົາຈະຕ້ອງໄດ້ເອົາສົ້ນຍາວນີ້ຂັດລົງໄປ ເອົາສົ້ນຍາວນີ້ລົງລຸ່ມ ແລ້ວເອົາເສັ້ນຢູ່ລຸ່ມມາຂຶ້ນມາເທິງເນາະ ຂັດລົງໄປແບບນີ້. ເຮົາກໍຈັດແປງ ອັນນີ້ຍໍຂຶ້ນມາຂັດລົງໄປ. ເຮັດໄປຈົນອ້ອມແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ເອົາຍໍຂຶ້ນມາແລ້ວເອົາເສັ້ນຂ້າງມັນກໍຂັດໄວ້ຄືເກົ່າ.
ถ้าได้หอบแล้วเราก็ปีนข้างเนาะปีนด้านมา แล้วเราก็จะเห็น ส้นยาวคือเก้าเนาะเห็นส้นยาวๆแต่ละเส้น แล้วเราก็ได้เอาลงไปเนาะเราได้คัดได้ไปเอาลงไปแบบนี้เนาะ เห็นคือด้านข้างที่ผ่านมาเลยพี่น้อง เราต้องได้คัดลงไป เอาเส้นอยู่ข้างมานั้นคัดไว้คือเก่า ได้ยอขึ้นมาเอาเส้นอยู่ลุ่มขึ้นมาถึงเอาเส้นอยู่ถึงลงลุ่มคัดกันไว้แบบนี้ นี่สำเร็จเนาะ ถือว่าเราสานได้2หอบแล้วเนาะ หอบละ6เส้นเนาะหอบที่1หอบที่2สำเร็จอันนี้หอบที่3นะ หอบที่3เราก็เอามายอขึ้นมา3เส้นเอาลงวางกลางแบบนี้พี่น้อง เราจะอวยมาทางซ้ายก็ได้เนาะเรายอขึ้นมา3เส้น และสี่กับเส้นที่ว่าเดมาเบื้องซ้ายเนี่ย เอาลงไปแบบนี้ เน็บเข้าวางกลางเลย ตอนนี้เรายังบ่ทันได้ไป บ่ทันได้คัดมีแต่เรายอขึ้นสานเข้าไปไว้ซื่อๆยอขึ้นมา3เส้นสี่กับเส้นตัวที่เดมาเบื้องซ้ายนะ อันนี้เราเอาเข้าสำเร็จแล้วจะได้แบบนี้นะ จะออกมาแบบนี้ เราจะสังเกตเห็นเส้นยาวๆมีเส้นยาวๆอยู่6ด้าน เส้นยาวๆอยู่ และวิธีสังเกตอีกวิธีหนึ่งเนาะเราจะเห็นรูปสามแจน้อยๆเนาะรูปสามแจน้อยๆเล็กๆรูปสามแจเล็กๆรูปสามแจน้อยๆแบบนี้ อยู่แต่ละด้านเนาะอยู่แต่ละด้านใต้ของเส้นยาว เราจะต้องได้เอาเส้นนั้นขึ้นมา แล้วก็เอาเส้นที่ยาวนี้คัดลงไป เอาเส้นสั้นขึ้นมา เส้นที่มีรูปสามแจน้อยๆขึ้นมา แล้วก็เอาเส้นยาวนี้ ลงไป ถือว่า เห็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆ เห็นอย่างนี้ไปจนหอบแล้วพี่น้อง เห็นไปจนหอบ ในเมื่อหอบแล้วเราก็ปีนด้านเนาะปีนด้านเอาข้างนะลุ่มขึ้นมา เราจะสังเกตเห็นเส้นยาวคือเก้า แล้วเราก็เอาเส้นอยู่ลุ่มมันขึ้นมา เส้นที่มีรูปสามแจน้อยๆนะขึ้นมาแล้วเอาเส้นยาวมัน คัดลงไป บ่ได้มันยังบ่คักบ่ถึกลายเราก็ต้องได้แปลงตื้ม แปลงตื้มให้มันถึกลายมัน สำเร็จทั้งสองด้านเลยพี่น้อง เอามากวดกาเบิ่งคืนพี่น้อง ถ้ายังเห็นรูปสามแจน้อยๆอยู่นี่ถ้า เป็นแบบนี้เนาะเรา ยังไปยังคัดยังไปยังบ่ทันแล้วเราต้องได้เอามันขึ้นมา แบบนี้เนาะแล้วเอาตัวอยู่ถึงเส้นยาวนี้ลงไป กวดกาเบิ่งให้สำเร็จแต่ละด้าน อันนี้แม่นสำเร็จขั้นตอนที่3แล้ว หมายความว่าสานได้3รอบแล้วรอบละ6เส้นเนาะ ขั้นตอนที่4เราก็เอามา6เส้นคือเก่า ขั้นตอนที่4นี้เราจะต้องได้ ยก3เส้นเนาะ ยอ3เส้น หมายความว่าเอาลง3เส้นเอาขึ้น3เส้น เพราะว่าลายตะแหลวนี้มันก็เป็นลาย3อยู่แล้วพี่น้อง เป็นลาย3เราเบิ่งคักๆจะเป็นลาย3นะ ขึ้น3เส้นลง3เส้น เราก็ยอ3เส้นทางส้นขวามือขึ้นมา แล้วก็3เส้นต่อมานั้นก็เป็น3เส้นที่ว่าเข้าลายของมัน3เส้นเข้าลายของมัน บัดนี้เรา ต้อง มาเบิ่งว่า เส้นที่5แล้วเนาะเส้นที่5กับเส้นที่6ใกล้จะเจาะนี่ มันมีส้นต่อเข้ามาหลายเส้นแล้วนะ ถือว่าเราจะยอ3หันก็บ่ถูกเลยพี่น้อง ก็ถือว่าเป็นยอ4เส้น ทางขวามือหันยอ4เส้นแล้วจึงมาเต็ง3แล้วจึงมายอ3ตรงนี้ เนาะ ลายของมันแท้แล้วแม่นอยู่ทางในเป็นลายดอกพี่เนาะส่วนที่บ่ทันได้เป็นลายแท้หัน แม่นบ่ทันได้สานนั้นยังบ่ทันได้ถูกลายแต่ว่าเรายอ ขึ้นมาเพื่อความสะดวก ในการสานเข้าไป แต่ละหอบก็ไปกันลงไปคือกันพี่น้อง หอบ2หอบ3หอบ4หอบ5ก็ได้ไปแบบนี้ เพราะว่าหลังจากสานแล้วเราจะเห็นรูปสามแจน้อยๆนี่ เราก็ย่อเส้นนั้นขึ้นมาแล้วก็เอาเส้นยาวนี่ ทับลงไป จัดเข้าเราจัดเข้าที่ตัวใดก็ยิ่งงาม เอามาปีนด้านอีกเอามาเบิ่งแต่ละด้าน ถ้าว่าตัวใดยังบ่ทันได้แล้วเราก็คัดตื่ม ถือว่าเราไปยังบ่ทันได้หมดลายมัน ไปบ่ทันหมดลายมันเราต้องได้แปลง มาจัดตื่ม จะเห็นยังมีอยู่ป่อนที่ว่าเรายังบ่ทันได้ เอาลงให้มันแล้ว เราต้องได้ คัดตื่ม บ่อนที่มีรูปสามเจน้อยๆหั่นหมายความว่าลายยังบ่ทันได้หมดเทื่อเราเอาขึ้นมาเอาเส้นยาวลงไปในนี้ อันนี้ก็เอาขึ้นมาคือกัน ถือว่าสำเร็จ ในรอบที่4เนาะ วันนี้รอบที่5เราก็เอามา6เส้น วันนี้เราจะบ่ได้ยอสาบมาตั้งแต่เบื้องขวาเราต้องเบิ่งทางกลางเป็นหลักเนาะเพราะว่ามันหลายเส้นแล้วเราจะยอ มาเทื่อละ3เส้นมาแต่ซ้ายหาแต่ซ้ายหาขวาหรือขวาหาซ้ายนี่อาจจะบ่ถึกเนาะเราต้องเบิ่งลายตัวจริงของมันอยู่ในเครื่องกลางเลย อยู่ในเครื่องกลางนั่นเลย เพราะว่าหลายรอบแล้วก็ ยิ่งยากขึ้นไปตื้มเนาะการสานลายนี่เราต้องได้สังเกตเบิ่งลายตัวจริงของมัน เนาะยอเครื่องกลางนั้น3เส้น และทางข้างของมันนั้นจะเป็นขึ้น3ลง3ต่อไปเลยเนาะ เข้ามาแบบนี้พี่น้อง เราจะสังเกตเบิ่งลายของมันเป็นลายดอกผักแว่น เป็นลายดอกผักแว่น ถ้าเราสานบ่ถึกมันจะ เป็นลายอย่างอื่นหรือว่าเราจะสานบ่เข้าเลยพี่น้องจัดบ่เข้าเลย เราต้องสานถึกลายของมันเท่านั้น เรามาเบิ่งพื้นทางหลังของมันเนาะเบิ่งทางหลังของมันก็แม่นลง3ขึ้น3 ທາງໜ້ານີ້ເຮົາກໍເບິ່ງວ່າຂຶ້ນ3ລົງ3 ເໜັບເຂົ້າໄປແບບນີ້ພີ່ນ້ອງ ສັງເກດເບິ່ງຍໍ3ເສັ້ນ ລົງ3ເສັ້ນ ເຮົາຕ້ອງໄດ້ເບິ່ງລາຍຕົວເກົ່າທີ່ເຮົາສານແລ້ວນຳສັງເກດເບິ່ງ ໃນເມື່ອເຮົາສານແລ້ວ ແລ້ວເຮົາກໍມາສັງເກດເບິ່ງບ່ອນເຮົາຊິໄປເນາະ ຊິໄປຊິຂັດອີກ ເຮົາຈະເຫັນຮູບສາມແຈນ້ອຍໆ ສາມແຈນ້ອຍໆ ຢູ່ນຳແຕ່ລະຂ້າງນັ້ນເນາະ ເຮົາຈະຕ້ອງໄດ້ເອົາເສັ້ນນັ້ນຂຶ້ນມາ ແລ້ວເອົາເສັ້ນຍາວຢູ່ເທິງນີ້ລົງໄປເນາະ ແລະການສັງເກດອີກວິທີໜຶ່ງກໍຄື ຖ້າເສັ້ນໃດຂຶ້ນ3ເສັ້ນແລ້ວ ເຮົາຕ້ອງໄດ້ເອົາລົງ ແລະເສັ້ນໃດລົງ3ເສັ້ນແລ້ວ ເຮົາຕ້ອງໄດ້ເອົາຂຶ້ນເນາະ ຂັດກັນໄປ ບ່ອນທີ່ຊີ້ຈຸດບ່ອນໃຫ້ເບິ່ງກໍຄືບ່ອນທີ່ເຮົາຈະຕ້ອງໄດ້ຂັດໄດ້ໄປເນາະ ໄດ້ຍໍຂຶ້ນມາ ໄດ້ຂັດໄດ້ໄປໃຫ້ມັນຖືກຕາມລາຍ ແລ້ວເຮົາກໍມາຈັດເຂົ້າໃຫ້ມັນລະອຽດ ແລ້ວເຮົາມາປີນເບິ່ງຂ້າງນີ້ ເບິ່ງຂ້າງນີ້ເຮົາກໍຍັງເຫັນວ່າເຮົາໄປຍັງບໍ່ທັນໄດ້ໝົດ ເຮົາສານແຕ່ລະຮອບແຕ່ລະເທື່ອ ເຮົາຕ້ອງໄດ້ໄປທັງສອງຂ້າງເນາະ ຫຼັງຈາກສານຂ້າງໜຶ່ງໄປຂ້າງນັ້ນແລ້ວ ແລ້ວເຮົາກໍມາປີນດ້ານ ແລ້ວກໍມາໄປຂ້າງນີ້ອີກ ຕົວໃດທີ່ມີຮູບສາມແຈນ້ອຍໆນີ້ ເຮົາເອົາຂຶ້ນມາໂລດພີ່ນ້ອງ ເອົາຂຶ້ນມາ ແລ້ວເອົາຕັວຍາວເຕັງມັນນີ້ຂັດລົງໄປແບບນີ້ພີ່ນ້ອງ ຍາວຂຶ້ນມາແລ້ວຂັດລົງໄປແບບນີ້ພີ່ນ້ອງ ຂັດກັນລົງໄປແບບນີ້ ຂັ້ນຕອນນີ້ຖືວ່າສຳເລັດພີ່ນ້ອງ ນຳໄປໃຊ້ງານໄດ້ເລີຍ.